วันที่ 29 มกราคม 2564 ที่สวนเกษตรไร่แรงดิน ตามรอยพ่อ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร นายเชาวลิต แสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิด ไร่แรงดิน ตามรอยพ่อ ซึ่งดำเนินงานตามรอยพ่อแบบโคกหนองนาโมเดล โดยมีนายอนันต์ โฆษิตพิพัฒน์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร ร่วมในพิธีเปิด นายคุณานนท์ ทองงิ้ว อายุ 43 ปี เจ้าของสวนเกษตร ไร่แรงดิน ตามรอยพ่อ กล่าวว่า เดิมตนมีอาชีพเป็นครูสอนการเต้น หรือที่รู้จักกันในนามแดนซ์เธียเตอร์ สถาบันสอนการเต้นและการแสดงชื่อดังของจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งหลังจากผลกระทบสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ทำให้ครอบครัวของตนได้เห็นถึงวิกฤตต่างๆ ตนและครอบครัวจึงตัดสินใจเดินตามรอยพ่อหลวง ร. 9 โดยพลิกพื้นที่ประมาณ 5 ไร่ ในเขตตัวเมืองกำแพงเพชร มาทำสวนเกษตรตามศาสตร์พระราชาแบบโคกหนองนาโมเดล เพื่อเป็นแหล่งพักอาศัยที่ร่มเย็นให้กับครอบครัว ได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงและยั่งยืน โดยในวันนี้ที่สวนเกษตรไร่แรงดิน ตามรอยพ่อ ได้มีกิจกรรมเปิดไร่แรงดินอย่างเป็นทางการ สำหรับกิจกรรมภายในสวนเกษตรไร่แรงดิน ตามรอยพ่อนั้น มีกิจกรรมที่นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับใช้ในสวนเกษตรของตน อาทิ โรงเห็ดอัจฉริยะ การใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ การออกแบบพื้นที่เป็นโคกเพื่อปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง ตามแนวทางพระราชดำริ ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงปลา ปลูกข้าว มีหนองน้ำหรือแหล่งน้ำ ขุดหนองน้ำเพื่อกักเก็บไว้ใช้ยามหน้าแล้ง หรือยามจำเป็น และเป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วม ขุดคลองไส้ไก่ หรือคลองระบายน้ำรอบพื้นที่ตามภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยขุดให้คดเคี้ยวไปตามพื้นที่ เพื่อให้น้ำกระจายเต็มพื้นที่ เพิ่มความชุ่มชื้น ลดพลังงานในการรดน้ำต้นไม้ ทำฝายทดน้ำด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด และปลูกที่อยู่อาศัยส่วนหนึ่ง เพื่อความพออยู่ พอกิน พอใช้ พอร่มเย็น โดยจะมีการพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำเกษตรได้ โดยไม่ต้องเดินทางไปไกลจากตัวเมืองกำแพงเพชรนั่นเองค่ะ
ฝุ่นมันจะฟุ้งนะครับ ผมไม่กล้าบินเข้ามาเลย